สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากดาวโจนส์รอบปกติจากแนวทางค่ำคืนของวันที่ วันที่สิบสองเนาะสำหรับดาวโจนส์มื้อนี้เนาะจะวันแรกของสัปดาห์เนาะจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮามื้อนี้เนาะเอาวันที่สิบสองเดือนแปดจ้าสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า สำหรับผล ดาวโจนส์ของที่เก้าเดือนแปดที่ผ่านมาจะสำหรับแนวทางของเฮาเลขเด่นไฮเด่นสี่กับห้าพ้นจะห้าหกหนึ่งล่าง เก้าเจ็ดสำหรับแนวทางของเฮาถือว่าผ่านไปเนาะเด่นหาของเฮามาอยู่หลักร้อยจะเด่นหาวิรุธหามาอยู่หลักร้อยเนาะเบิ่งหาหก ตรงๆเลยจะอยู่หลักร้อยหลักสิบ สำหรับบนเข้ามาหกหนึ่งเนาะของเฮามีสี่หนึ่งห้าหนึ่งเข้ามาหกหนึ่งจะนิดเดียวโอ้โหสำหรับเด่นหาวิรุธหา <coughs> เด่นหาวิรุธหาของเฮามาอยู่หลักร้อยเนาะ อ่ะสำหรับวันที่สิบสองมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อวันแรกของสัปดาห์เนาะแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่ล่อรุ่นจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อ สิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้ะ <coughs> แนวทางโอ้ย <coughs> แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆด้วยจะคันคอจ้ะคอแห้ง สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อเนาะ สำหรับแนวทางของ Enjoy คือรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวโดยจะเด้อบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้าถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางคือ YouTube จอยพารวย Channel จ้าอย่างเดียวเลย YouTube โดยตรงเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเผื่อรอรับการแจ้งเตือนเนาะเวลาที่ลงแนวทางใหม่ๆให้จ้า สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์มื้อนี้เลขเด่นให้เด่น แปดกับเจ็ด โอ้งวดวันที่เก้าเดือนแปดนี่มา เก้าเจ็ดหล่างเนาะตามสูตรจ้าเบิ่งวันที่สี่ถ้าจำบ่ผิดนาที่ตัวเก่านี่แอดจอยเคยที่บายไปอยู่เนาะแนวทางไปทางยากเนาะจ้ะเพราะว่าหาชนสี่ชนไปทางเลขเบิ้ลเบิ่งเบิ้ลบ่มาจากกระโตเลยเนาะแนวทางบางเถื่อภาคข้างชนกันละมากก็มีชนกันละบ่มากก็มีเนาะ บ่แน่บ่นอนเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้ตามต่อให้แปดกับเจ็ด แปดแปดเจ็ดเจ็ดคือเบิ้ลเลขเด่นจ้า สำหรับตัวประกบคู่เด่นแปดจ้ามี แป๊บหนึ่งเด้อจ้าเด้อ แปดสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม สำหรับเด่นเจ็ดจ้ะ เจ็ดแปด เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดสี่ เดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้ะสำหรับ โต้เน้นเด่นเจ็ดมื้อนี้เน้นเจ็ดแปดกับเจ็ดห้า แปดสองแปดสาม เบอร์เลขเด่นแปดแปดเจ็ดเจ็ดขอเน้นไปแปดแปด อ่าโอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นดาวโจนส์คนที่สิบสองจ้ะแนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆนะคะเนาะเริ่มต้น วันแรกของสัปดาห์จะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจ้าเอาเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจะมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เราจะก่อนสินำไปเป็นแนวทางการวิเคราะห์กันอีก ที่หนึ่งละกันจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า